สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อย เพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ ป๊าดพี่น้องมื้อนี้คือมีหมอกไหม เอาหมอกอยู่หม่องหันคืองามแท้ มันเป็นหยังอยู่หันคือ คือหมอกไปตั้งม่านอยู่หันไหมพี่น้อง นะครับ หมอกมันไปตั้งม่านอยู่หันไหม หมองอื่นก็คือจังบางๆบ่มีสัมพุน เออมีแต่หมองหันนะ บริเวณนั้นมันมีหยังเกิดขึ้นนะมันมีน้ำบ่ ป๊าด ทีมงานรถตู้เดินทางมาหอดบ้านแล้วครับ มาหอด เกือบแจ้งพอดีครับพี่น้องเพราะว่า มื้อนี้เพิ่นค่อยๆมานะครับเพิ่น บ่ได้ฟ้าวนะครับ มื้อนี้มีการแสดงอยู่ที่บ้าน แถวบ้านกันเหลืองนะครับพี่น้องอุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษห่างจากนี้ก็ สิบกว่าโลครับยี่สิบโลนี่แหละ เอา ตลาดมาเดี๋ยว ถามเจก่อน
ที่ไหนได้ แบ่งหลวงพ่อคูณ
คลิปนี้
มีบอ
เขาต้องบอกไว้ก่อนเสนอไปก่อนพี่น้องไปประกอบฉากเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวคุณฟังนี่ โอ้แม่นเนื้อคู่มากบอก
ว่าเป็นว่าแต่งอีหลีเด้
แม่นบอกคันนี่
เอาไปประกอบฉาก
เจรถตลาดมา
จอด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 
ตลาดตลาด
จอดเออเนี่ยน่ะ
เอิ้นแล้ว
รถพุ่มพวงเหรอคะ
ใช่แล้วจ้ะ
ตลาดมาแล้วจ้า
ตลาดสดมาแล้วมาส่งถึงบ้าน
เอาสรุปเอาจักบาท
เอาเอา
เอาไปจักบาทนั่น
เพิ่น
เอา
สามร้อย
เอามือนี่คือคึกคักกันเถอะ
อันนี้เท่าไหร่
สามร้อยโต
มันบ่ฮอดสี่ร้อยเด้
เอาบ่ล่ะแบ่งสิบนี่
เอาแบ่งสิบมันเป็นสี่ร้อยเอาตัวนี้ออก
อันนี้ของอ่านป่านาง
เออเอาของปานางไปคืน เอาของปานางไปคืน
อุ้ยหลาบ่ได้เอามา
เอาไปคืนปานาง ถูกบ่
อืม เตรียมเงิน
ถูกบ่
ไป
แปดสิบ
เตรียมเงินหาอย่างกัน
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่ง สี่ร้อยได้ผัว
<laughs> เอา คือว่าได้ผัวบานนี่
อันนี้แบ่งเศร้า นี่คือว่าแบ่งเศร้าไปนั่นว่าแบ่งห้าบาท จะครบละตัวนั้น
ก็แล้วสิว่ามันบ่คือกันจะเอาปีนมาถือทาง
เออ
แต่สี่ร้อยพอดี
แมน สี่ร้อย
เดี๋ยวหาอัน
ได้แล้วได้แล้ว
สี่ร้อยโอ้
หมอนอิงได้แล้ว
ได้ผัวแน่นอนครับ
พอแล้ว
เพราะว่าหาเงินครบแล้วสี่ร้อยพี่น้องนะครับ
เอาไปประกอบฉากเด้อพี่น้องไม่รอกหมอน
ไปประกอบฉากค่ะ
เสลยพี่น้องฟังเนี่ย
เฮ้ยหมอนอิงจะเอาไปใช้เป็นพ็อปในฉากก็คือ
คลิปนี้คลิปนี้สิ่งที่เฉลยคือนะครับ
ผู้กำกับเขาอยากได้แบงค์เก่า
เป็น เงิน
เข้าฉาก
ใส่ละเจ้าบ่าวลงมาค่ะแม่
เป็นเงินที่
อยากได้อันนี้เข้าฉากแต่ว่าจะเป็นอะไร
เอาไปประกอบฉากนะ
เดี๋ยวเด้อทาก้อนอ้วน
ก็ฝาก ฝากติดตามดูด้วยนะคะน่าจะมกรานี้แหละเร็วๆ
โมแมนดอกได้อีหลีเอาอีหลี
บ่แม่นไอ้
ให้เก็บเงินก่อนเรื่องผู้บ่าวนั่น
ครูหมอน
เรื่องผู้บ่าวนั่นพี่หมอนเอาแท้ละ
เออ
มีแท้ละแต่งแท้ละแต่ว่าตอนนี้ขอเก็บเงินก่อน
บ่แม่น
เขาเก็บ
บ่แม่นว่าให้เขาเก็บเงินมาขอเฮาเฮา
เก็บเงินของเขา
เก็บเงินไปขอ
เป็นคนมีศักดิ์ศรีเฮาเป็นผู้หญิงเฮาเป็นลูกผู้หญิงเฮาอย่าไปให้เขามาเห็นสั่นเฮาต้อง
เก็บเงินไปขอเขา
เยี่ยม
เก็บเงินแล้วก็ไปขอเขา
อ่า
เยี่ยม
เว่าเล่นแกมอีหลีพี่น้อง
อันนั้น อันที่ไปที่ไปแต่ง
อีหลีนี่ล่ะ
ครูหมอน อันที่ไปแต่งมื้อนี้นี่ เข้าฉาก
ไปไปใช้ฉากซื่อๆจ้ะ
บังหน้าแม่นบ่
แม่น
สร้างบ้าง
จากบ้าน
ฉากบังหน้าแม่นบ่
บางนา
แม่น
เอาแล้วมาดีจังได
ยัง
อ้าว
จากบ้านนา
<laughs> ก็ทำทำเป็นว่าเข้าฉากไง แต่ว่า
ก็แบ่งนั่นล่ะ
เบื้องลึกเบื้องจริงแล้วมัน
เดี๋ยวพี่น้องตลาดนัดมาแล้ว
ไปไปตลาดไปตลาด
ไปตลาด
อ่ะ
นะครับ
เพิ่นสิไปตลาดสดครับ
โอเคไปตลาดนัด
โอเคทีนี้เฉลยครับหาเงิน
โอเค
ได้ยินบ่
แม่เรียกไปตลาดนัด
จากหัว
อันนี้จะเรียกว่าตลาดนัดก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมาตามเวลา
พ่อเอกปลดล็อกแม่ ดีดีไปตลาดไม่ทำตัวแบบนี้
อย่า อันนี้สิเอิ้นตลาดนัดก็ได้สิเอิ้นตลาดสดก็ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าของที่เพิ่นนำมาขายส่วนใหญ่ก็สิเป็นของที่สดสดใหม่ๆน่ะนะครับ แล้วก็ ตลาดเพิ่นก็สิมาตามเวลาทุกมื้อทุกมื้อหกโมงหกโมงสิบห้าหกโมงหกโมงสิบห้าอยู่ส่ำนี้ล่ะคือกับนัดกันไว้นะครับเฮาก็สิฮู้เฮาก็สิเตรียมเงินมานั่งท่าประมาณนั้นนะครับ ก็เลยเอิ้นตลาดนัดก็ได้ครับพี่น้อง เบิ่งบักหมูมันอยากลง หมูอยากลงครับ แต่ว่าลงบ่ทันได้ลงมื้อนี้บ่ทันได้ลงครับ
ต้นเอาเบิ่งเด้อพี่น้องต้นเบิ่งเอา ต้นเอาเบิ่ง ต้นเบิ่งเอา
โยโย่
เอ้ามาแล้ว พี่โด โดก็ดีดี
โอ
หยอก
้
หยอกกันดีครับ
ประวันเอาปลาแดกบ่ ปลาแดกอ้วนแซ่บแดแม่นปลาแดกอ้วนข่อยกินตลอดเอาเบิดนี่อ้วนปลาแดก
ปลาแดก
ใส่กระปุก
ปลาแดกอ้วนนี่ป้าอ้วนหรือคนขายอ้วน <laughs> ปลาแดกอ้วน
ประวันเฮ็ดนมจีนบ่
<coughs> เว้าหยอกกันเด้อพี่น้องเว้าหยอกกันม่วนๆนะครับ คือตาม แถวๆบ้านแถวๆบ้านบ่าวโทนนี่ก็สิเว้าหยอกกันประเภทประมาณนี้นะครับ บ่แม่นว่าการเป็นการบุลลีเด้ครับ เป็นการเว้าหยอกกัน คือถ้าบ่สนิทหรือว่าบ่คุ้นเคยหรือว่าบ่รู้จักกันอีหลีเขาสิบ่เว้านะครับ เขาสิบ่หยอกกันนะครับ เขาก็สิเว้าเอิ้นชื่อเอิ้นชื่ออย่างเดียวนะครับ แต่พอเริ่มสิคุ้นเคยกันรู้จักกันดีคุยกันสนิทกันขึ้นเขาก็สิเอิ้นแบบ หนึ่งก็ฉายาแหน่สองก็แบบเรียกแบบ ให้ สนิทชิดเชื้อขึ้นนะครับ
เอาไปป่น บักเฮ็ดนี่เอาบ่
เอออุ้งอิงอยากเฮ็ดนี่ตัวแกงอยู่
บักเฮ็ดนี่เอาเบิดเลย
นี่แหละ
ดีดีขึ้นรถ
แกงใส่แกงเขียวหวาน
เบิงเบิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสงสารอุ้ยร้องไห้ร้องไห้
เบิงแอล
ร้องไห้ร้องไห้
ฟังเสียงแอลติล่ะ
ดูมันร้องไห้
ก็เสียงหาย
อีนั่นหัวกะมาอีนั่นได้ลงไปเล่นน้ำอายแล้ว
เออเอออยู่บักดอนนึงบ่ได้เรียนปาทะเลหมอกไหม
บักกาดสามหัว
พี่น้อง เบิงมันเป็นทะเลหมอกแล้ว
บ้านอื่น
ปาดพี่น้อง
เอาเฮาบ่ได้ไปตลาดเฮ็ดเลย
เป็นทะเลหมอกครับ สวยงามแฮง โดพาน้องเข้ามาโด โดพาน้องเข้ามารถมาแล้วนั่น โด อืม เบิ่งพี่น้องทะเลหมอก ทะเลหมอกอันอัศจรรย์ครับ
ไอ้ลูกอยู่เลยนะ เขาเรียกบอกบอกข้างหลัง
<laughs> ตาย ตาย ตายแท้ ตายแท้ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องบรรยากาศเช้าๆครับกินกับกาแฟเช้าเนาะครับเนาะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาเด้อครับพี่น้องเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสก่อนในพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ